สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสามสาวในรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
วันนี้มาเวอร์ชั่นเบาๆเสียงพิธีกรเลยเบาตาม
อืม เขาบอกว่าเสียงเบาๆแต่นุ่มนวล
ไม่ใช่
อืมทำไม
โดนใจน้องอ้น
อินคนนั้นอินคนนั้นอิน
โดนโดนโดนกำลังอินอยู่
ยังไงยังไงอินยังไงชอบยังไง
คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
เอ๊ะ
แล้วจบหลายรอบไหม
จบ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 จาก
เขาถามตอนนี้มีคนถามโสดหรือเปล่าบอก
คุณผู้ชม
โสดค่ะโสดกระปิบกระปอย
ดิฉันที่ดิฉันแซวเขานี่มีความหมายนะ
<laughs> ว่า
เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไปเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกลับมามีอยู่คนเดียวคุณผู้ชม
เขาเรียกเรตติ้งดี
เขาเช็คเรตติ้งเขาเช็คเรตติ้ง
แล้วมีคน จีบเยอะ
อ่า
เพราะงั้นคุณผู้ชมทางบ้านรีบๆเข้าใครที่ชอบโทรหาน้องอ้นด้วย นะคะถ้าสาวก็โทรหาเราได้นะคะทุกวันนี้เราขายของผู้หญิงแต่หนุ่มๆโทรมา
<laughs> ค่ะ
เราก็เลยสงสัยว่าเราเปิดรายการผู้หญิงถึงผู้ชายหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอาสินค้าเดี๋ยวจะเอาสินค้าของผู้ชายมา
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีอ่า
เนาะ
ไหนๆคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บแล้วเป็นยังไงน้องเอิญ
ชอบเป็นการส่วนตัว
เป็นการส่วนตัว
อ่า
น้องเอิญเดอะสตาร์เพลงเขาเพราะเยอะเนาะ
กี่เพลง
โดนน่ะหลายเพลงอยู่นะ
ดิฉันชอบ
อะไรอ่ะ
สะดวกคุยหรือเปล่านะคะนี่คือเพลงนี้ที่เป็นเพลงเปิดอัลบั้มแล้วดังมากๆแต่เสียดายที่ร้องไม่ค่อยเป็นแต่ก็ฟังบ่อย
ระยะห่างของคนหมดใจระยะทำใจของคนถูกทิ้งค่ะ
วันนี้
อันนั้นชื่อเพลงเหรอคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ยาวเป็นกลอนเลยค่ะ
โอ้เข้าไม่เข้าเขาไงเข้า
อ๋อ
หลับไปเลย
แก๊ป
อ๋
<laughs>
ดิฉัน
อ
อ่านชื่อเพลงหลับไปเลย
ตอนที่เราดูเดอะสตาร์เนี่ยค้นฟ้าฟ้าดาวเนี่ยดิฉันชอบเขามากเขาร้องเพลงพุ่มพวง
ค่ะ
เราชอบเสียง
เนาะ
ในดวงใจ
เขา
ใช่เสียง
เรา
ดิฉัน
ดีมาก
ชอบเสียงเขาใช่เขาเสียงเพราะแต
เนาะ
่ แต่
ทำไมอ่ะ
มาตอนนั้นกับตอนนี้คนละหน้ากันเลยนะคะ
อ๋อเขาไปตาม
<laughs> เอาผู้หญิงเขาก็อยากสวยเนาะ
แล้วเขาทำแล้วสวยขึ้น
ใช
พิธีกร่เถียงกันเองเชื่อไหมดิฉันชอบหน้าเก่าคนนี้
ดิฉันชอบหน้าปัจจุบันค่ะสวยค่ะ
<laughs> เราชอบเสียงเขาไม่เป็นไรเธอก็เถียงกันไปสองคนแล้วกันเพราะเราก็ว่ายังไงก็สวย
เออ ไม่แต่เรามาพูด
เออ
ก็สวยขึ้น
ถึงว่าผู้หญิงเนี่ย
อ่า
พออยากสวยเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างเนาะ
ใช
ใช่
เออ่ไม่ว่าจะศัลยกรรมไม่ว่าจะฉีดจะโบท็อกจะฟิลเลอร์จะดูอะไรสารพัดหลายอย่าง
อืม จะดูเดินส่วนเกิน
เออดูดไขมันหรือว่าจะทำอะไรที่แบบแม้จะเสี่ยงก็ยอม
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าอยากดูดีแบบไม่ต้องอะไรนะไม่ต้อง
ทำ อ๋อดู
อ๋
สัญญกรรม
ดีแบบ
อค่ะ
ไม่อันตรายเรามี
ไม่อันตร
ค่ะ
ตัวเลือกเรามีทาง
าย
อืม
เลือกมาให้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
ซิลวี่ของเรา
อืม
สารสกัดจากถั่วขาว
ค่ะเดี๋ยวเข้ามาสู่เรื่องของน้องเอิญกันก่อนไปขายสินค้าละ
อ้าวตายแล้วดิฉัน
<laughs>
<laughs> คุณ ตั้งแต่สายก็เข้าก็เยอะนี่นะ ก็เปลี่ยนไปคุณผู้ชมขายอย่างเดียวเลย
ก็ขายอย่างเดียวเลย
ลืมตัวค่ะขอโทษค่ะ
วันหนึ่งไม่รู้กี่สายหูไหมอ่ะเฉลี่ยมาหาบ้างก็ได้นะคะ
ขอโทษนะคะ
<laughs>
ตอนนี้พี่เจนใส่เบอร์ตัวเองใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ไปขอเบอร์อยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็น้องอ้น
ค่ะ
โทรหาน้องอ้นบ้างนะคะแล้วก็โรคจิตก็ลดระดับลงไปแล้วขอบคุณมา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กค่ะถ้าคุณโทรมาพูดเสร็จแล้วคุณซื้อสินค้าเราก็ยินดีเนาะ
ใช่
ค่ะมีเขามีภาพยนตร์ด้วยนะน้องเอิญค่ะเรื่องอะไรคะเนี่ยเรื่อง
ภาพยนตร์เรื่อง
เหลือแหล่
เหลือแหล่รับบทเป็นใบข้าว
เหลือเลย
คู่กับ
วรพัฒน์เพชรสถิต
ว่า
ก็จริงๆน้องเอิญเป็นคนไม่ค่อยแสดงหนังนะ แต่เขาสวยนะดิฉันก็ว่าเนาะ
ชอบชอบสวยจริง
เนอะ แต่เดี๋ยวนี้นักร้องก็มาเป็นนักแสดงนักแสดงก็ไปเป็นนักร้องอะไรอย่าง
สวยหวาน
ๆ
ค่ะ
เงี้ย
เออ
แต่น้องเอิญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคุยถึงสินค้าแล้วก็เหมาะกับซีรีส์คุณผู้ชมก็คือควบคุมคนที่
อืมก็มี ค่ะ
อย่างพี่เจนเนี่ยก็น้ำหนักลดลงก็คือไม่ให้อ้วนก็ต้องทานซีรีส์
ค่ะ
อืม
ควบคุมเพราะว่ามัน
ใช่
เขาเรียกอะไรมันมีตัวที่ทำให้อิ่มนาน
ใช่ค่ะทำให้ไม่อยากอาหาร
ใช่
ใช่สารสกัดจากตัวขาวนี่แหละค่ะ
อืม อืม
เยอะ
กลับมาวกกลับมาแล้วค่ะได้ละ
ค่ะ
ไม่จะบอกว่าเราอะส่งของไปญี่ปุ่นใช่ป่ะแล้ว
ค่ะเป็นยัง
อืม
เขาโทรกลับมาแล้วบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยน้ำหนักไม่ลงแต่ว่าตัวเขาอะเล็กลงเราก็เลยบอกว่าใช่เราก็บอกว่าใช่ใช่
ไงบ้าง ว่า ใช่คุณผู้ชม ใช่ใช่
อืม
เราน้ำหนักก็เราก็ไม่ลงนะแต่ว่า
อืม
ของน้องอ้นลงไปกิโลหนึ่งอย่าลืม
นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะแต่ว่า
โลครึ่ง
แต่
เออแต่ว่า
เราจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ใช่ยาลดไม่ใช่ยาลดความอ้วนที่ว่าน้ำหนักจะลงฮวบฮาบ
มันจะกระชับมันจะ firm
ไม่ใช
ใช่
่
มันจะค่อยๆดึงไขมันแล้วก็
ไขมันเก่าที่สะสม
ใช
ที่สะสม
เอาไว้อะ
่
อยู่ออก
ค่ะก็จะ
มาเผาผลาญ
มา ใช่มาเผาผลาญออก
ใช่แล้วก็
นะคะ
ไป
โดยเฉพาะค่ะสารสกัดจากถั่วขาวเรียนขอแอบอ่านสคริปต์นิดนึง
ถ่ายออกไป ค่ะ
จ้ะ
ค่ะปรับพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะให้เป็นน้ำตาลกลูโคสค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นกลายเป็นพลังงานที่เอามาดูแลร่างกายเขาเรียกอะไรทำให้เป็นพลังงาน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ดิฉันก็
ใช่ค่ะ
ลิ้นพันขอโทษ
อืม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ จากนั้นถั่วขาวเขาบอกว่ามีประโยชน์ต่อการลดน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
ยังคือยังไงคะอย่างเช่นพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยเนาะ
น้ำหนักที่เขาบอกว่าคนที่น้ำหนักลงแล้วอ่ะ
อ่า อืม
อืม
ก็จะไม่ขึ้นมาอีก
เขาเหมือนที่บอกเมื่อกี้ไง
ใช่
ค่ะเพราะว่ามันมีสารฟาซิโอลามีนนะคะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะไมเลสค่ะ
ค่ะ อืม
ทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกแป้งและก็คาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคสอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ การสะสมของไขมันเกิดจากแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันจะสะสมลดลงด้วยเพราะฉะนั้น
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
คนไหนที่อ้วนอยู่ก็ช่วยกันเขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะมันจะ
ค่ะ
อืม
ค่อยๆปรับระดับลง
ใช
นะคะแล้ว
ใช
่
ก็ไม่ใช่ว่ามีผลข้างเคียงใจสั่นไม่มีเลย
่
ใช่
นะคะ
ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้
แค่
confirm
ค่ะแค่ทานแล้วก็เราถ่ายออกมาปกติ
ค่ะ
ใช่
แต่ส่วนไหนที่เริ่มยุบอย่างน้องอ้นนะคะหมายจริงๆอยากให้ดูของจริงเลยหน้าท้องเขายุบมากพวกเราอิจฉา
อืม
เดิมนี่น้องอ้นจะต้องนั่งแบบว่าเอาสคริปต์ปิดอย่างนี้นะคะ
ไม่อยากให้เราผอมมาสิ
ทุกวันนี้
ไม่อยากให้เราผอมมาสิเพราะเราผอมเราจะสวยมาก <laughs> อีอี
ค่ะ
เอ้ยไหวปะ
ไหวไหมเนี่ย พี่บอยบอกว่าจะไหวไหมเนี่ย นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการดึงไขมันเก่าที่สะสมเอาไว้มาเผาผลาญ
ค่ะ ที่
อืม
ด้วย
สำคัญนะคะ
ใช่
ค่ะ
คนที่เป็นโรคเบาหวานมีการควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยโดย
อืม
ค่ะ
เฉพาะซีรีส์ตัวนี้ใช่
ตัวนี้ช่วยได้ ตัวนี้
เนาะ
เขาควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่
ช่วยได้ ค่ะ
ค่ะ
ให้มีเยอะขึ้นไงเธอ
ใช่ค่ะอืม
ผู้ป่วยก็ทานได้
ใช่
อืม
แล้วก็ช่วยลดระดับ ไซคลีอะไรนะไตรกลีเซอไรด์สาเหตุของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็โรคหัวใจค่ะขออภัย
อืม
ค่ะ
นะคะอ่านยากจริงๆเป็นศัพท์เฉพาะทางวิชาการ นะ
ค่ะ
ก็ควบคุมได้หลายโรคเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
เดี๋ยวนี้คงก็เป็นกันเยอะเนาะหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ
เบาหวานเบา
ใช่เบา
เบาหวานเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชอบ
หวาน
หวานนี่อันดับหนึ่ง
กินพวก
อืม
ของมันๆอาหารมันๆ
ใช
ของทอด
แล้วมันก็ไปสะสม
่
ของทอดของหวาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของมัน
นี่เพิ่งไปงานศพคุณแม่ของเพื่อนใช่ก็เป็นอัมพฤกษ์เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วก็คือเมื่อก่อนน่ะกินของมันๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
คุณแม่มา อ๋อเป็นยังไงคะ ใช่ ใช
พอ่ป่วยก็
จริงๆนะคนเราเดี๋ยวเนี้ย
แต่จริงๆแกท่านก็เป็นโรคชราเนาะชรา
ค่ะ
อืม
ก็เป็นวัยชราแล้วนานแล้วก็โอเคนะ
ค่ะหลายปีแล้ว ใช่ค่ะ แต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
อืม
ใช่เพราะว่าพวกเราก็เลข3เลข4นี่ต้องระวัง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเกี่ยวกับ
อืมใครเหรอคะ
เรื่องนี้ด้วยนะคะแม่มีเพลงทิ้งท้ายค่ะหวานๆของน้องเอิญอีกแล้วค่ะ
จบต้องทนเหงา ยังไง
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่
ผู้หญิงอยากสวยค่
ค่
ะ
ะเราสวยกันแล้วคุณผู้ชมสวยหรือ
ะ
อ่า
ยัง ถ้ายังไม่สวย
เริ่มมีตามเริ่มมีตามสวยเข้ามาแล้วนะเพราะสั่งไปแล้วของได้รับกันแล้วตอนนี้เร
เอ
เออ
อใช่
ริ่มกินกันแล้วค่ะ
คนไหนที่
เริ่มสวย
เริ่มทานกันแล้ว
ทานแล้วสวยส่งภาพมาให้พวกเราดูด้วยก็ได้
บอกแล้ว
ค่ะ
นะอ๋อเหรอ
ค่ะ ที่คุณผู้ชมโทรมาบอกว่า
ค่ะ
คุณคะ
อืม
ทานก่อนทานอะถ่ายรูปตั้งแต่หัวจดเท้าให้เราด้วยนะเพราะว่าเรา
อ๋อ
ค่ะ
จะเอามาทำรีวิว before and after
เป็น after
อ่า
แล้วเราจะได้เอารูปคุณผู้ชมมาออกรายการด้ว
ก็ดีเหมือนกัน
ค่
ย
น้องบีมงกนิดนึงใครที่สั่งหลักหมื่นนะคะหลัก
ะ
ค่ะ
หมื่นขึ้นไป แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินไปประมาณ1 เดือนหรือว่าครึ่งเดือนก็ได้ถ้าเปลี่ยนแปลงน้องบีไม่ออกรายการ
อ่า ใช่ค่ะ
เขางกค่ะดิฉันไม่ได้งกนะเขานี่แหละ
เราจะพามาออกรายการเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงหลั่งทานก่อนทานอย่างพี่เจนก่อนหน้านี้ไม่อยากให้ดูรูป53 กิโล
ใช เดี๋ยวเราจะเอามาแอบเอามา
ตอนนี้45
มีพี่
เป็นไงล่ะ
8 กิโลค่ะ
มีพี่หญิงพี่สาวเราก็สั่งแล้วก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วก็ถามน้องโอ๊ตจะกินวันกี่เม็ดดีเราก็บอกว่า
ค่ะ อือฮึ อ๋อค่ะ
วันละ2 เม็ดก็ได้
ค่ะ
แต่เราอ่ะ เช้าสองก่อนนอนสองพี่หญิงบอกเยอะไปไหมเราบอกไม่เยอะค่ะกิน
อ่า เออ
ไม่มีผลข้างเคียง
ยิ่งกินยิ่งเยอะยิ่งสวย
ใช
ยิ่งเยอะยิ่งสวย
่
ไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าเป็นสาร
ใช่
สาร
ก็มัน
สกัดจาก
สกัดจาก
ก็จะยิ่ง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ทานไปมันก็ยิ่งบำรุงผิวของเรา
ค่ะ
อืมใช่
อืม
มันก็
ค่ะ
ใช่
ยิ่งเต่งตึงมันไม่มีผลเสียอะไรเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
นอกจากจะ
อืม
ขาวขึ้น
แต่น้องอ้นจะตึงไปนิดนึง
นางเต่งจริงๆนะเอาไม่เชื่อลองจิ้มพี่
อ่ะออร่
จริง
อ๋
า
เออจิ้มเต่งตึงเออ
อค่ะโอเคโอเคก็ตึงขึ้นหน้าท้องก็แฟบขึ้นนี่
อืม
เอาแฟบขึ้น
เราคุย
แฟบลง
แฟบลงอุ้ยประมาณว่า
โอ้ยอย่าอวยพออย่าอวยอย่าอวย น้อง น้องใจไม่ค่อยดี
นี่เวลาช่างภาพถ่ายรูปนะเธอไม่ต้องไปยืนที่ประตูแล้วค่ะเธอยืนแค่3 เมตรก็ได้เมื่อก่อนเธอไล่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ยืนตรงไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพี่คะ เบรกที่สองของเรา
<laughs> โอเค
อ๋อพี่จิ๊บเสร็จเจษฎาพร
ค่ะ ใช่
ดิฉันคุยลืมค่ะ
เขาปลื้มได้ลูกชาย
เออ
หล่อมากนะ
น้อง
เอ
ผู้ชายคนเนี้ย
น้องเน
น้องเนน่ารัก
เอ อ
เออ
เนาะดีใจกับเขาเนาะ
ดิฉันก็อยากคุยลูกดิฉันอยากคุยถึงพ่อเขา
อืมเขาบอกน่ารักมาก <laughs>
<laughs> ดาราในดวงใจคุณผู้ชม
ชอบเหมือนกันค่ะเป็นเขาเรียกว่าพระเอกเทวดา
ข้อ
แต่เรารู้ว่าเขาหล่อมากอะลูกเขาก็คงน่ารักมากอะเนาะใช่ใช่
หล่อน่ารักหล่อน่ารัก
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดตอนที่พี่ติ๊กบูมนะคะคุณผู้ชมจะเห็นพี่ติ๊กอยู่ทุกช่องทุกเรื่องของหนังละคร
ใช่ ค่ะ อืม
ก็คือไม่จำเป็นต้องสังกัดค่ายใดเลยดิฉันก็ตามพี่ติ๊กทุกเรื่องแต่ทุกวันนี้เขาก็เซอร์อยู่นะในรายการท่องเที่ยวของเขา
อืม ใช่เขามี
ตอนนี้เป็นคุณพ่อติ๊กไปแล้ว
คุณพ่อติ๊กใช่
ใช
อืมกับภรร่ยาคนสวย
แต่พูดถึงพี่ ติ๊ก เขาอยู่ในวงการมานานเนาะนานมาก
อืมใช่
ใช่ค่ะ
แล้วหน้าตาไม่เปลี่ยนคุณผู้ชมหน้าตายังแบบ
ไม่ตก
<laughs>
เป๊ะหล่อโอ้โหเหมือนเดิม
เรตติ้งไม่ตก
ใช่หน้าตาหล่อหุ่นเหินอะไรเหมือนเดิม
บล็อกบล็อกบล็อกเดิม
เขามีของดีหรือเปล่าเขามีอะไรดีป่ะเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าของเราก็เบต้าคูแคน
เบต้ากูแคนแล้วก็ซิวีก็ได้
เราก็ต้องแอบ
ใช
อ่า
บอ่กคุณผู้ชมไป
ใช่
อืมคุณผู้ชมคะใครอยากนะ
เนาะ มีอะไรดีอะไรก็
ถึงแม้ว่ายิ่งแก่ก็ต้องยิ่งดูดีเนาะคนเรา
อุ้ยไม่มุด
จริงๆเลข3ขึ้นไปต้องดูแลตัวเองนะคะไม่ฉะนั้นคุณรอ35เนี่ยมันจะเหี่ยวเพราะ
ถูกค่ะ
ใช่
ฉะนั้น
อืมมัน
ค่ะ
ให้อันนั้นนิดนึง
จะช้าเกินมันจะช้าไป
ใช่ค่ะดิฉันดึงฟันรู้สึกว่าเต็มปากเลยอ่ะ
เหมือนเราเมื่อก่อนตอนอายุ 15 16เนาะเรา
ค่ะ
อืม
ก็ยังไม่รู้จักว่าบำรุงยังไงทาผิวยัง่ไงเนาะ
ใช กันนุงกันแดดอะไรยังไม่รู้จักใช่ไหม
ใช่ใช่เรายังไม่รู้เลยอ่ะ
ก็สมัยแม่ก็ทาแต่กวนอิมอะค่ะ
ใช่
ดิฉันโชคดีที่คุณแม่ดูแลตั้งแต่เด็กๆดิฉันจำความได้ตั้งแต่
อ๋อ
4-5 ขวบแม่บอกว่าเอามาประเคนประโลมทั้งตัว
เนาะ แล้วเมื่อก่อน
ใช่
เลย
เราอยู่ดุริยางค์
ถึงว่าคุณพี่
ใช
อ่ะ
เออผิว
่
อยู่เขาเรียกวงดนตรีของโรงเรียนอ่ะ
สวย เออเออ โอ้ใช่ใช่
เราก็ต้องโดนแดดเจอแด